นี่คือเส้นทางที่เดินขึ้นไปนะคะ เส้นทางที่จะขึ้นไปบนภูมโนรมย์ หรือว่าวัดรอยพระพุทธบาทภูมโนรมย์ อำเภอเมือง จังหวัดมุกดาหาร ก็มีคดมีโค้งมีงอนะคะ ตามเส้นทางระยะเส้นทางที่ขึ้นไป เพราะว่าเป็นภูเขาเนาะจ้ะพี่น้อง ตรงนี้ที่รีวิวนี่เจ๊ฟ้ารีวิวตอนขึ้นนะจ๊ะ เห็นไหมนี่จะมีรถนักท่องเที่ยวไปเที่ยวนะคะ เพิ่นก็ขับลงมา ตอนที่เจ๊ฟ้ารีวิวอยู่ตอนนี้อยู่ประมาณ 17 นาฬิกากว่าๆ จ้ะพี่น้องจ้ะ คือสมมุติว่าประมาณนะคะ 16 นาฬิกานี่นะจ๊ะ เพิ่นจะให้เอารถขึ้นไปได้ยามมื้อแลงนะจ๊ะ ถ้ายามมื้อเช้านะคะ จะอยู่ที่ประมาณเวลาตี 5 ก็สามารถเอารถขึ้นไปได้นะจ๊ะเนาะ ตี 5 6 โมงนะคะ ประตูวัดเปิด เฮาก็สามารถขับรถขึ้นไปได้จ้ะพี่น้องจ้ะ เพราะว่าช่วงนั้นพระเพิ่นก็ลงมาบิณฑบาตนะคะ อยู่ที่โตเมืองเนาะจ้ะเนาะ เส้นทางก็มีคดโค้งคดงอคือกันกับเฮาเฮ็ดนะคะ วงการนี่แหละ ชาวครีเอเตอร์ทั้งหลายนะจ๊ะพี่น้อง กว่าสิไปนะคะ ให้ถึงเส้นทางฝัน กว่าสิไปฮอดเป้าหมายนะจ๊ะพี่น้องจ๊ะ ก็บ่แม่นของง่าย คล้ายๆ กับเส้นทางนี่แหละเนาะจ๊ะพี่น้อง มันก็ขรุขระบ้างนะคะ เส้นทางนะคะ บ่เป็นหลุมบ่เป็นบ่อบางหม่องก็ได้ มันบ่ได้เรียบรื่นตลอดนะพี่น้อง มันก็มีคดโค้งคดงอเนาะจ้ะเนาะ เพราะนั้นนะคะ เฮาต้องไปให้มันถึงฝัน เฮาต้องไปให้มันถึงนะคะ เส้นทางนะคะ เป้าหมายที่เฮาจะเดิน เป็นกำลังแฮงใจให้เด้อจ้า ขอบคุณทุกกำลังใจที่มอบให้กับเจ๊ฟ้า สรรหามาเล่าเว้านัวหัวม่วนนะจ๊ะ ถึงแม้ว่าเฮาสิเมื่อย เฮาสิท้อส่ำใด เฮาก็เบิ่งเส้นทางนี่ละไว้นะคะ และเฮาก็สิมีกำลังแฮงใจต่อสู้ต่อไปนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจ อยากจะเย็นหูเย็นตา อยากจะสบายตา อย่าลืมมากราบไหว้องค์พระใหญ่ที่วัดรอยพระพุทธบาทภูมโนรมย์ อำเภอเมือง จังหวัดมุกดาหาร และท่านจะไม่ผิดหวังนะคะ ท่านจะสดชื่นแจ่มใสจ้า